พี่น้อง <laughs> ผม สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปเก็บเห็ดมาจ้ะเสียดายอัน มาปาดให้เบิ่ง อันเห็ดเพิงเนี่ยมันบ่ได้ล้างยากหรอกจ้ะเอามือเคี่ยเคี่ยออกก็แล้วแล้วล้างออกมันสิดูดน้ำโพดมันเบิ่งดอกนี่ จ้ะ เราจะมาตัดมาปาดให้เบิ่งสนดอก เบิ่งนะพี่น้องขามันเลยเนี่ยขา <laughs> ขาเห็ดพี่น้อง อ่าคือพวกใครเห็นหงก็จังเลย ตากะขี้ไล่แต่พี่น้อง เท่าแล้วก็จะเป็นไปทั่วแล้วเนาะอืม เอาไปเสี่ยงตัดเลย เป็นทีก็ พี่น้องเอ้ย ผ่ากลางได้ละ ว่าสิต้มซะเด้ว่าสิต้มไว้มื้ออื่นว่าสิจงไว้แต่ผัดจักหน่อย อืมมื้อนี้ ขาวงามเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีแมงกินเลยเด้จ้ะ ดอกบักใหญ่นึงเนี่ยตัดออกจากดอกเนี่ย <laughs> ตัดออกแล้วก็ให้พี่น้องเบิ่ง สไตล์ พี่บ้าพี่บอกของ Sao mueang khon นี่แหละ ไปเก็บมาไกลอยู่พี่น้อง เก็บตั้งมันพูน ยังก็ เลยเห็น ไปทางมัน ยังอ่ะ ยังก็ น้ำจืดโอ้ พี่น้องบ่จักมันดอกเนาะ บางคนมันก็ว่า เอาค้านมาฉีกฉีกแล้วก็อันยังก็ มากัน เฮ็ดผัดเออ ทอดคือเฟรนช์ฟรายเพิ่นว่ามันแซ่บประสาทพี่น้องมันเลยบ่มีแมงกินเด้นั่นจ้ะ ดอกใหญ่อยู่ แต่ว่ามีแมงกินขาวจั๊วะ แต่เมื่อก่อนแบบบ่มักอัน อันนี้มันไดเอียงก็เนี่ยเพิงเพิงมันน่ะ เฮ็ดเพิงเฮ็ดพางมันน่ะเอาออกก่อนตั้งข้างๆมันบ่ค่อยมักปานใด คือเป็นเก่าๆเป็นตา ผู้ให้แท้ เก็บ พี่น้อง สาวมังกรเริ่มเอานี่เอาออก เริ่มลูบขี้ดินออก <laughs> ได้อย่างเสียอย่างโอ้ยเป็นเป็นดอกแง่ข้างนอกจ้ะ มันมีแมงบ่เนี่ย อยู่หมองอันเพิงๆมันนี่มีแมงบ่ซั่นเด้มันกำลังสิเข้าไปติ อ๋อ เนี่ย มันไม่ได้เข้าฮอดดอกมันมันอยู่หม่องเพิงๆมันเลยพี่น้อง ว่าแล้วออกก่อน ตัดหม่องเพิงๆมันออกเลยจ้ะ พี่น้อง Sao mueang khon คือนั่งไก่กองจ้ะ บ้านเมียก็เจ้าตัดเห็ดก็เจ้านั่งจ่อๆ มีหม่องว่างไหมจ้ะข้า เอาห้อยไว้ทั้งโต๊ะได้น่ะพี่น้อง ปีนลงมาหันก็ ซื้อเครื่องไม้แล้ว ปาดเอามันไงปานนี้ละอืมอันนี้เซลเพิงมาถิ่มซะนะ เพิ่นเอา งามอยู่ ขาวจั๊วะเลยพี่น้องเอ้ย ขาวสวยหมวยอึม เห็ดเด้อพี่น้องเห็ด ข่อยน้ำหรอว่ากะว่าไปเด้ ผู้หายสิปานิสากากะพูด เอามองเพิงมันออกจ้ะนะ พี่น้องไปเห็นน้ำดอก Sao mueang khon เสียงเฮ็ดแล้วพี่ โอ้ ดีนะมันยังได้อยู่นะ ดอกง่ายแห่งอย่างมันเสียอยู่ บัดได้ จกเจือไข่แน่ ต้มมันดอกไงห้าวพ่นละ พี่น้องดอกน้อยๆ เห็ดเพิง เห็ดเพิงเขา Sao mueang khon บ่เห็นหุงเด้อโดด เป็นลายๆ อืม จั่งซี้คันนี่ อยู่ทางพี้เขาเจ้าบ่ค่อยล้างอะเด้ อันเห็ดอันเผิ้งนะ เพราะมันบ่ค่อยมีขี้ดิน เพิ่นเอาอันแนวปัดปัดออกอะแหม แต่ว่า Sao mueang khon บ่มี แต่มันบ่ค่อยมีขี้ดินดอกพี่น้อง อืม อืม คือจั่งทรงมุมๆได้จั่งใด เดี๋ยวไปเอาน้ำใส่กะละมังใหญ่มาก่อนเด้อพี่น้อง เนี่ย ขาวงามระบาดพี่น้องเอ้ย ต้ม โอ้ยสิจะตัดดอกใดก่อน เอาดอกผู้เวอร์นี่เนาะพี่น้องนี่ ว่าล่ะ อุ้ยอ่อนซ้อนนี่กำบ่เต็มหุ่มหุ่มมือ โอ้ ขูดอันนี้เอาก่อนก็สิล้าง สะอ่อนบ่พี่น้อง สอนน้ำสาวยังขอนบ่เนี่ย อืม ยังย่านแมงกินอยู่ ดีนะไปพ้อก่อนแมง <laughs> แต่ปานนั้นก็ญาติกันกับแมงอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อืม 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 ล้างตัวบาดนี่ เนี่ย พี่น้องจ๊ะ อืม เอาละสมัยก็ล้นแล้ว ขี้ฝุ่น อืม พี่น้องไม่อยากตัดนี่ <laughs> แต่ว่าก็ต้องตัดมันใหญ่เกิน อืม อืม ดอกงามงามบางเลยพี่น้อง อืม อืม ขาก็ได้ ต่างกองไข่ไก่ จ้ะ นอนกินอยู่หน่อยนึงกำลังเข้า ก็แม่นไปซ่าอีกนะแม่นบ่ทัน อืมว่าโชคดีอยู่ไปทันอยู่ อืมกำลัง กำลังกิน เนี่ย เขาไปกินยัง อืม ขาวตัว เนี่ยพี่น้องงามค่ะงามแน่ ใส่ละดอกมัน อืมแม่งก็บ่กินพี่น้อง ไม่มีแม่งเลย สะอ่อน สะอ่อนคักสะอ่อนแน่คือปาดอันน้อยแต่ละ เนี่ยดอกนะพี่น้องจ้าเบ้ย อยากให้เสด็จแม่มาเห็นได้เนาะ ไปตากว่าพี่น้องเฮ้ยต้มหมด นี่บ่เหรอ ต้มหมดดอกเด้มันสิสุกง่ายบ่เนาะ พี่น้อง แล้วบางคนเป็นบ้า ต้มหมดดอกเลยเนาะ โอ้เสียดายดอกนี่จังสกายบ่เอาออกซะสันดอก อืมเนี่ยเอาว่ามาได้ก่อนสิต้มเป็นดอกให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ปาดแต่ซุ่มเท่าๆดอกต้ม ดอกน้อยๆเด้อต้มหมดดอกโลด นี่เป็นจังไดตอนแกงก็สิแกงหมดดอกนี่เป็นจังได สิจังแท้พี่น้อง พี่น้องจ้า เอาเล็บขูดออกมีดก็มีอยู่โอ้ ข่อยก็ได้เนาะข่อยก็ไปทั่วแล้วเด้ มันบ่แม่นอันที่ดินดอกพี่น้องมันเป็นอัน เศษ เศษใบไม้เห็นไหม งามค่ะงามแน่พี่น้อง ตั้งเจินเทินอยู่หนทางเลยนี่จ้ะ ล้างแล้วก็โยนมันลงนี่ละ เฮ็ดดินเฮ็ดนาแหลก็ได้บ้านพุทธจ้ะ พี่น้อง ส้มนี้ล้างแล้ว วางไว้นี่ กล้องไปคือหันไปทางคุณที่ไหน หันมาหา มารดาไปไหม อันนั้นแว่นตาเนี่ยเบิ่งใกล้ได้จ้ะเบิ่งไกลบ่เห็นไล่ แว่นสายตา แว่นสายตาจ้อๆคนนี้ <laughs> อืม อืมพี่น้องเบิ่งนี่ เก็บมันบ่ไปเนาะมือนี่ มันซ้อนเข้าเนี่ยมือนี่ พี่น้อง สิต้มเป็นดอกเมื่อเนี่ย เบิ่งนะอันนี้ก็เกือบบ่ยั้งพี่น้องอันนี้ก็บ่กำเต็ม มือกันเลยเนี่ย โอ้ อันนี้สิปาดเส้นนี้มื้ออื่นสิแปน อีกอยู่ โอเค ยังงามเลยพี่น้อง ส่วนขี้ฝุ่นออกแล้ว ต้มมันเป็นดอกนี่ละ กองไว้นี่ มันหลายดอกอยู่นะแม่จ้ะ เคยต้มเป็นดอกที่เทื่อนึงบัดนี้พี่น้องโอ้ย Sao mueang khon ไปใส่แก้ว ไปใส่ขวดแก้วไว้แม่พี่น้อง รู้จักบ่บัดนี้ว่ามันเป็นหยัง <laughs> Sao mueang khon ไปเอาอันน้ำส้มสายชูเทลงแหม โอ้เจ้าผู้ใดพาเฮ็ด ส้มหมดดอกบัดนี้ Sao mueang khon ได้เอาถิ่มตั้งว่าสิบกว่าขวดแหม โอ้ไม่เป็นไร เห็นอันไปเบิ่งในอัน Google กูเอ้ยนั่นล่ะ ไปเบิ่งอันเพจอันใดเขาจั่งใดบุแหล้ว เขาดองสำหรับบ่โดนมั้งอันนี้ Sao mueang khon ดองไว้โดนโพดมันสิแม่นก็บ่จัก มันก็เลย เป็นจั่งใดก็เป็นคือจั่งบ่สะอาดแต่ คือเป็นรู สร้างน้อยอยู่ในหั้นบ่ อ๋อบ่มี อ่ะพี่น้องแต่ดอกก็งามเลยนะตุกุจิปี อ้วนๆตึกๆขาเหียนๆเดี๋ยวมันคือเจ้าของ คือผู้เก็บ ตลาดขายหน้าแต่เจ้าของนั่นแหละ อืมอันนี้มี หนอนมีเอยอยู่ตัวนี้พี่น้อง อืมมีจกเข้าไป ปาดออกมา อืม โอ้ย อันนี้มันน่ะ หนอน นี่บ่ต้มป่นหมูดอกพี่น้องอ่ะ นี่นอน แต่เสียดายอยู่ อืม อืมต้มสิแล้วซุมนี้เอา ปาดนอนออกบ่หมดแต่ว่าปาดออกคักอยู่ อืม อืม เนี่ย ใส่โกนพี่น้อง ใส่โกนใส่โกน เนี่ย ซุมนี้มันไม่นอน ต้มใส่กันเลย ดอกหนึ่ง แม่ถ่ายรูปไปแล้ว
Ja.
บ่ได้ตัดเลยแม่จะให้เบิ่ง
Mhm.
อืม น้องเอ้ย อืมดอกงามๆจ้ามึงนะตุปุตีปี แต่ว่าขี้ฝุ่นหลายอยู่อันนี้มันอยู่ใต้ดินไปแง่เอาอยู่ใต้ดินคักแน่ อืม พี่น้องเห็นบ่ ดอกนะ อะไรพี่น้อง ขาไม่ตุกปุ๊ก ต้มกัน โดยที่ อันนี้เห็ดเพิงเขาพี่น้อง กำลังงามจ้ะ โอ้ มันเป็นดอกงามๆเลยจ้ะ แล้วเมื่อก่อนก็เป็นบ้านเนาะบ่เอาอันใหญ่มาใส่อัน กระมังใหญ่ไหม มาวางกับพื้นเซย อืม เพิ่นกำลังผู้ดีกำลังผู้งามพี่น้อง มีจักรยานเวิลด์พุ่นนะ จักรยานเวิลด์ ใช่ละ อันนี้เห็ดเพิงอันขาลาย แต่ขามันเป็นขาวๆมีอันขาวมีอันดำโอ้จะมันเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งดอกสิว่าติเนาะ สั้นก็ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง Sao mueang khon เฮ็ดได้แล้วเดี๋ยวสิต้มอัน ซุ่มเป็นดอกนะให้เบิ่งต้มเสร็จแล้วสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิต้มเสร็จแล้วจะให้เบิ่ง <laughs> คลิปนี้ Sao mueang khon เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าขอฝากขอบคุณ เอฟ ซี ของ Sao mueang khon หลายๆคน ที่เข้ามารับชมนะจ้าทุกๆคนนั่นแหละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทำด้วยจ้าสวัสดีค่ะ